เจ้าหน้าที่ชุด EOD เข้าเก็บกู้วัตถุระเบิดในร้านสะดวกซื้อปั๊มน้ำมันที่จังหวัดศรีสะเกษเผยหลักฐานสำคัญยันเป็นชิ้น ส่วนหางจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสิบแปด ร้อยตำรวจเอก ประวิตร สุทวงศ์รองสารวัตรกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษหัวหน้าชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด EOD เปิดเผยหลักฐานชิ้นส่วนระเบิดจากจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาที่ยิงมาตกกลางร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันบ้านผือตำบลเมืองอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกสิบแปด ซึ่งชุด EOD เก็บได้กลางร้านสะดวกซื้อหลังการเข้ามาเก็บกู้หลังเกิดเหตุและวันนี้ได้มาเก็บกู้เพิ่มเติม ร้อยตำรวจเอกประวิตรเปิดเผยว่าสำหรับชิ้นส่วนระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่พบเป็นส่วนหางขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรที่ยิงมาตกกลางร้านสะดวกซื้อตามวิถีการยิงที่ตกมายังหลังคาและแรงระเบิดทำให้มีประชาชนเสียชีวิต แปด ราย เพราะรัศมีทำลายล้างของระเบิดชนิดนี้รุนแรงทำให้ประชาชนในร้านสะดวกซื้อเสียชีวิตและรัศมีไปได้ไกลถึง แปดร้อย เมตร ซึ่งระเบิดชิ้นนี้ทำงานไปแล้วโดยส่งให้ทางกรมสรรพาวุธตรวจสอบต่อไปและลูกจรวดที่ยิงจาก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จะมีลักษณะแบบนี้ จึงเป็นหลักฐานสำคัญโดยตัวสะเก็ดระเบิดที่ตกในร้านสะดวกซื้อไปกระทบกับส่วนที่เป็นเชื้อเพลิง จึงทำให้เกิดเพลิงไหม้ด้วยซึ่งไทยเราไม่มีเครื่องยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จึงสันนิษฐานได้ว่าชิ้นส่วนระเบิดมาจากกัมพูชา